สวัสดีครับ นี่นะครับ มาดูไดโนเสาร์ ปีนต้นไม้ดีกว่านะครับวันนี้ นี่ต้นอะไรนะครับ รู้กันหรือเปล่า เจ้าต้นนี้ก็คือต้นมังคุดในสวนนั่นเอง ก็มีไดโนเสาร์หลายตัวเลยนะครับ มาปีนต้นไม้เล่นกันอยู่ ก็ไม่แน่จะอาจจะขึ้นไปกินลูกมังคุดก็ได้ นี่นะครับ หลายตัวเลย มาเริ่มที่ตัวแรกดีกว่านะครับ แนะนำกันเป็นตัวตัว เจ้าตัวนี้นะครับ ไจแกนโนโตซอรัสนะครับ ก็ เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่กว่าทีเร็กอีกนะครับ ก็ นี่นะครับ วางยากนิดนึง จะวางไว้บนต้นไม้นี่แหละครับ จะไม่เอาลงพื้นแล้ว ส่วนเจ้าตัวต่อไป นี่อาจซูมอาจจะไม่ชัดนะครับ นิดนึง เดี๋ยวต้องมีปรับโฟกัสนิดนึงนี่ ต้องมาข้างล่าง นี่ก็ยังไม่ค่อยชัด ก็เจ้าตัวนี้นะครับ Pteranodon นะครับ ไดโนเสาร์มีปีก อ่า ชัดแล้วนะครับตอนนี้ กล้องมันจะโฟกัสแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ไดโนเสาร์มีปีกขนาดใหญ่นะครับ ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอีกแล้ว ก็ มาดูตัวต่อไปกัน ตัวไหนดีเอ่ย นี่เจ้าตัวนี้นะครับ มีครีบแดงมาเชียว ก็แนะนำกันไปบ่อยนะครับ เจ้าตัวนี้ จูราสสิกพาร์คภาคสามก็เป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ก็คือเจ้าสไปโนซอรัสนั่นเอง ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ใหญ่กว่าทีเร็กด้วยตัวนี้ แต่อยู่คนละยุคสมัยกัน แล้วก็กิ่งบนก่อนนะครับ แนะนำกันให้หมดก่อน เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า ไทรเซราทอปนั่นเองนะครับ นี่โฟกัสดีแล้วนะครับตอนนี้ ก็ นี่สวนร่มรื่นเลยนะครับ มา ปีนต้นมังคุดเล่นกัน ตัวต่อไปเจ้า นี่เจ้าตัวนี้เห็นเล็บยาวๆมาแต่ไกลเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า เทอริซิโนซอรัสนะครับ ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ เจ้าตัวนี้ไดโนเสาร์มีขนกินพืช แต่มีเล็บยาวมากนะครับ ยาวกว่าพวกไดโนเสาร์กินเนื้อซะอีก คิดกันว่าน่าจะเอาไว้ป้องกันตัวนั่นเอง อ่า กิ่งบนก็หมดไปแล้วนะครับ มาดูกิ่ง สุดท้ายกันดีกว่า เริ่มจากอ้าวตกไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน เจ้าตัวนี้ก่อนก็คือเจ้าสเตโกซอรัสนั่นเอง ก็ไดโนเสาร์มีครีบแล้วก็มีหนามอยู่ที่หางนะครับ วางยากนิดนึงครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งกล้องโฟกัสไม่ค่อยชัด หยิบหยิบมาแนะนำเลยดีกว่าเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวนะครับ ขอโฟกัสให้ชัดนิดนึง นี่เจ้าตัวนี้ก็สไปโนซอรัสอีกนั่นแหละนะครับ ก็มีสไปโนซอรัสสองตัว ที่มีสองตัวนอกจากสไปโนซอรัสแล้ว ก็คงจะเป็นตัวต่อไปที่เราจะแนะนำกันนั่นเอง ตกไปแล้วนะครับ ตัวไหนก่อนนี่ เจ้าตัวนี้ไงล่ะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้แนะนำไทรเซราทอปไปตัวหนึ่งแล้ว เจ้าตัวนี้ก็ไทรเซราทอปเหมือนกันนะครับ นี่โฟกัส โฟกัสได้ไหม ก็มาดูตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าไทแรนโนซอรัสนะครับ หน้าตาน่าจะไม่ใช่ทีเร็กนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในวงตระกูลของไทแรนโนซอรัสนั่นเอง ก็นี่ถ่ายจับภาพยากนิดนึงนะครับ นี่ตกไปเมื่อกี้นะครับ เจ้าสเตโกซอรัส เอากลับขึ้นมาวางที่เดิมก่อน ก็ ก็วางยากอยู่นะครับ วางได้แล้วหรือยัง อ้าวตกไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เก็บแล้ว นี่นะครับ ให้ดูกันว่าวันนี้มีแนะนำกันไปหลายตัวเลย ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ